รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย เดียวผู้ชมครับตอนเราเข้าสู่รายการไฮไลท์ไทยแลนด์นะครับทุกวันจันทร์เวลา15นาฬิกา20นาทีทางททบ5แห่งนี้ครับกับผมออกกิรติเทพทันครับนี่ด้านหลังนี่เป็นเรื่องราวของสัปดาห์นี้เลยนะครับคุณผู้ชมครับผมจะพาคุณผู้ชมมาที่ฟาร์มควายครับแต่ตรงที่นู้นคือฟาร์มลักและตรงนี้คือฟาร์มสุกนี่เป็นฟาร์มควายล้วนๆวันนี้ไม่ผิดฮะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของควายล้วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับสัปดาห์ก่อนจําได้ไหมฮะผมพาไปสวนปามฟาร์มนก แล้วก็พาไปศาสนสถานกลางทะเลเราทําบุญร่วมกันนะฮะชาติหน้าก็เกิดมาเจอกันอีกครับ <laughs> แต่สัปดาห์นี้ครับนี่ควายล้วนๆเราไปทําความรู้จักกับควายเหล่านี้กันดีกว่าครับเบิร์ดนบัวอุ๊ยอ,อันนี้หมา้าวแล้วควายร้องไงแบบติ้งนองอ๋อเสียงเอส ฟาร์มครับคุณผู้ชมครับพื้นที่กว่า400ไร่เลยนะฮะตรงบริเวณนี้เป็นฟาร์มควายล้วนๆเลยนะฮะซึ่งเป็นความตั้งใจของคุณรันจวนเฮงตระกูลศิลินะครับที่ตั้งใจจะสร้างฟาร์มควายแห่งนี้ครับแล้วตอนนี้ครับผมอยู่กับนี่ครับนี่พี่ล้นครับเป็นผู้ดูแลที่นี่ครับพี่ล้นัสดีครับล้นมากเลยค่ะล้นมากค่ะควายวังควายตอดควายเออควายมันกัดไหมไม่กัดค่ะไม่กัดไม่กัดนะนี่ฮะอันนี้เป็นอาหารหนุพวกเขาอ้าวเดี๋ยวเสียแจกก่อนเสียแจกก่อน อ้เอาไปเลยเไปเลยกินเลยของควายไม่หึงเราพี่ล้นเดี๋ยวผมคุยหน่อยตรงนี้ฮะ400ไร่เนี่ยเรามีควายทั้งหมดกี่ตัวตอนนี้เรามีอยู่436ตัวค่ะแล้วมูล่าคืออะไรมูล่าคือสายพันธุ์ควายค่ะคือสายพันธุ์ของควายนมอ่ะค่ะสายพันธุ์ของควายนมเลยใช่ไหมฮะเป็นนมที่ดีที่สุดเลยป่ะค่ะเป็นนมที่ดีที่สุดเป็นสายพันธุ์ที่ให้นมดีที่สุดอะคะ่ะ คุณลันจูนเขาเคยเล่าให้ฟังไหมครับว่าทาไมอเกิดอะไรขึ้นเขถึงมาทําฟาร์มควายแบบนี้อ๋อเมื่อก่อนนี้เราทําธุรกิจเกี่ยวกับหนังควายอะค่ะเราทำเป็นเจ้าชิวอะค่ะเดี๋ยวหนังควายใครกากับอะหนังควายนี่ก็คือคนที่ทําธุรกิจหนังนี่แหละกำกับคนเลี้ยงควายเนี่ยไม่ใช่หนังควายพยนต์อ๋อครับแล้วยังไงแล้วมันถึงมาเลี้ยงควายนมแล้วทีนี้พอ เจ๊เขาคิดว่าตรงนี้ไม่มีคนทานะคะเพราะว่าตรงนี้มันจะยากมากจะมีแต่ชาวบ้านธรรมดาทาอย่างเงี้ยค่ะคไม่ค่อยมีคนเปิดฟาร์มควายอะไรอย่างเงี้ยเจ๊ Jay, ก็เลยคิดที่จะมาเลี้ยงควายเนะะี่ยค่ะอ๋อนี่ไฮไลท์เลยนะเราทำในการทรําธุรกิจก็คือว่าวันนี้คุณรัวนเห็นว่านี่คือความตา่างในพื้นที่ตลาดไม่มีใครทําครับไม่มีใครทานมควายส่วนเดียวจะมีจยากต่างประเทศอย่างเดียวนะฮะในไทยไม่ค่อยมีใครผลิตวันนี้ก็เลยลงมือทำฟาร์มนี่กี่ปีแล้วฮะ ตอนนี้ปีที่9้าแล้วค่ะโอ้โหปีที่เก้าแล้วโอ้เจ๋งเลยนะคุณผู้ชมครับนี่ก็ต้องัว่านี่คือเป็นควายมูล่าทั้งหมดเลยดิค่ะใช่ค่ะแต่ที่นี่เรามีอยู่สองสายพันธุ์คือสายพันธุ์ควายไทยนี่เราเคยเลี้ยงมาจากที่โรงงาน40ตัวค่ะครับตอนแรกที่เราคิดจะมาทําคือเราเลี้ยงควายที่ที่โรงงานก่อนนะคะที่สมุทรปราการนะคะเราเริ่มต้นที่20ตัวแล้วก็มา40ตัวแล้วถึงย้ายมาที่นี่อะค่ะ แต่ว่ามูราเรามาอยู่ที่นี่แล้วเราจึงมีมู่าขึ้นมาค่ะมู่าี่ดุไหมไม่ดุค่ะมู่านี่เป็นควายพันนมไม่ดุค่ะไม่ดุเลยนะครับแต่ถ้าหมูเนี่ยดุครับคุณผู้ชมครับอ๋อนี่ก็เป็นควายนมทั้งหมดเลยค่ะใช่โอ้โหเขากลัวนะเขากลัวเรานะอ๋อเอาละเราก็ได้รู้จักแล้วนะคุณผู้ชมครับที่จังหวัดฉะเชิงเซาครับผมอยู่ที่ตำบลหนองไม่แก่นตัวอำเภอแปลงยาวนะฮะที่นี่ฮะ เป็นมูาฟาร์มครับเป็นแบบนี้ผลิตภัณฑ์ส่วนใหญ่ของมูาฟาร์มเป็นอะไรอ่ะพระเอกของเราก็คือชีสนะคะตัวชีสเลยมอสซาเรลลาชีสเนี่ยค่ะโอ้โหเฮียไปกินกัสลัดนะณผู้ชมะอร่อยมากมอสซาเรลลาชีสกับนมนมค่ะนมสดนอะค่ะนมพัาเชอร์ไรนี่ฮะนี่ก็เป็นควายพันมูลาม่าล้วนันบัวนะ ไม่เหมือนค่ะไม่เหมือนคนเขาคาไม่เหมือนกันการร้องก็ไม่เหมือนกันไป่อดดีกว่าแยกออกไหมครับคุณดวผมว่าหน้าผมเหมือนมากตรงนี้ก็เป็นพันธุควายไทยทั้งหมดตัวนี้เป็นมูล่าเหมือนกันค่ะเป็นมูล่าเหมือนกันนะะค่ะแต่ตัวตะกี้นี่ก็คือพันธุผสมอะค่ะมูร่ากับควายไทยค่ะแม่เป็นควายไทยแต่เราใช้น้ําเชื้อของมูร่านะคะ ที่นี่ผสมเองค่ะเราผสมเองค่ะเป็นผสมเทียมใช่ไหมค่ะเป็นผสมเทียมเป็นน้ําเชื้อของทร่นี่ที่นี้นพอผสมแล้วมันดีกว่าหรือด้อยกว่าหรืออ๋อดีกว่าค่ะเพราะว่า<อ>ควายไทยนี่ให้น้ํานมน้อยค่ะปริมาณน้ํานมของควายไทยจะน้อยเพราะว่าควายไทยนี่ใช้แรงงานนะคะแต่ว่ามูร่านี่คือควายนมมันต้องให้นมมันไม่ได้ใช้แรงงานนะคะมันก็จิ้งความแตกต่างอยู่แล้วเราก็เลยใช้น้ําเชื้อของมูร่ามาผสมกับควายไทยค่ะแล้วก็พอผสมเสร็จถ้าเรารีดนมเราก็จะได้น้ํานมเพิ่มขึ้นมาค่ะ ที่นี่นะครับมีนี่นี่มีอีกตัวนึ่นรู้แล้วครับนี่ไฟละโอ้โหเจ้าถิ่นอันนี้เจ้าถิ่นอ๋อนี่ก็เป็นเป็นมูล่าผสมควายไทยทั้งหมดตัว่านี่มูล่าตัวนี้มูล่ามูล่าทั้งหมดเลยค่ะเราจะดูจากลักษณะของเขานะค่ะมูล่าเป็นยังไงมูล่าแท้ๆนะคะก็จะมีเขาเขากรมๆเขาโค้งๆงอค่ะค่ะแล้วก็จะเป็นสีตัวสีดำดำอะค่ะถ้าเป็นลูกผสมก็จะเป็น เป็นออกจากไม่งอมากอะค่ะไม่ไม่โค้งมากก็จะเป็นแหลมแหลมนิดนี้นะคะเป็นลูกผสมเทียมเป็นลูกพันผสมอย่างนี้ก็ผสมเทียมเลยค่ะตัวนี้ก็เป็นลูกผสมอะค่ะอ๋อสังเกตจากเขานะฮะคีะ่น้องครับแล้วตัวก็จะดำนี่ที่โผล่เลยตรงไหนที่เป็นที่รีดนมพี่ตรงนู้นนะคะเดินไปข้างหน้าก็จะมีรงรีดนมอะคะ่ะโดมค่ะใช่มีบอยค่ะมี มีตัวหนึ่งน่ารักครับชื่อน้ำท่วมน้ำท่ชื่อน้ำท่ำว,มำำวมอ่ะ โรงเลี้ยงควายเลยใช่ไหมคะค่ะโรงเลี้ยงควายเป็นควายเด็กๆเป็นลูกลูกเป็นลูกลูกๆค่ะฝั่งนี้จะเป็นลูกฝั่งนี้จะเป็นควายรีดนมอะค่ะเราจะแยกเป็นแต่ละข้อแต่ละที่ให้ไม่เหมือนกันอะค่ะเพราะว่าเกี่ยวกับอาหารเราต้องทําเกี่ยวกับระบบการจัดการเรื่องอาหารด้วยเราจะมีอาหารคนให้ด้วยอะค่ะเราจะมีอาหารเสริมให้เราต้องจัดการตรงนี้ด้วยอะค่ะโอ้ไม่ง่ายเลยนะ มาถึงไฮไลท์ครับตรงจุดนี้เราเราตั้งใจมามูล์ฟาร์มเพื่อมาดูนี่เลยรตรงนี้คือการรีดนมรีดนมค,นควายค่ะมันมันแตกแต่างรีดนมวัวไหมฮะไม่แตกต่างค่ะแต่ว่าควายนี่ก็คือเราใช้เครื่องรีดอะไรก็เหมือนกันกับ,บวัวทุกอย่างขั้นตอนทําเหมือนกันทุกอย่างแต่มีสิ่งหนึ่งที่ไม่เหมือนกันก็คือวัวเต้านมจะอักเสบง่ายกว่าควายควายเต้านมไม่ค่อยอักเสบแต่ถ้าเป็นแล้วก็หายยากไปไปดูดีกว่าผมก็อยากลองรีดแล้วครับ ปินปินวัดดีครับหวัดดีครับโอ้ดูเต้าดิจุกยาวมากเลยโดนเยอะอ๋อแล้วนี่คือใช้เครื่องรีดตัวนี้มันเป็นสูญญากาศดึงเข้าใช่ไหมใช่ค่ะตัวนี้พออันนี้ก็คือสูญญากาศนะคะตัวนี้ก็คือเขาเรียกตรงนี้ก็คือหัวใจอันนี้คือ ตรงนี้จะทําให้ระบบการทํางานมันอยู่ตรงนี้ค่ะตรงนี้ก็จะเป็นศูนยากาศตรงนี้ก็คือหัวที่รีดนมออกมาค่ะเอาละเดี๋ยวให้เขารีดให้ดูหน่อยเจอเลยครับขอต่อดจ็อกเข้าไปเลยนะครับค่ะอันนี้มันจะมีปุ่มอยู่ตรงนี้ค่ะถ้าเรากดเข้ามันก็จะดูดนมเข้าไปเึิบเสร็จปั๊บต้องรอสักพักค่ะมันถึงจะออกมาะออมันก็จะปั๊มของมันเองเลยนะครับ แต่ขั้นตอนการรีดนมก่อนที่เราจะมารีดตรงนี้ค่ะที่เราจะเห็นอยู่ตรงนี้เราก็ต้องล้างอาบน้ํามาก่อนนะคะอ,อาบน้ําให้สะอาดแล้วก็มาเช็ดเต้านมเช็ดเต้านมเสร็จแล้วก็ถึงใส่เครื่องตัวนี้ได้พี่ตรตนุมถามพอเราได้นมนี้เราไปทํอะไรต่อ แล้วก็เอาขึ้นไปข้างบนค่ะไปพัดเชือร้ายแล้วพัดเชือร้ายเสร็จก็กรอกขวดนะคะแล้วก็ส่งขายแต่ส่วนหนึ่งแล้วก็แบ่งทําชีสอีกส่วนหนึ่งก็แบ่งให้ลูกมันกินอ๋อเหรอค่ะไปดูกันไหมไปดูแมไปดูแม่ไปดูแม่ไปดูแมไปดูแม่ไปดูแม่ไปดูแมไปดูแม่ไปดูแม่ไปดูแมไปดูแม่ไปดูม่ไปดูไปดูแม่ไปดูแ่ไปดูแม่ไปดูแม่นีู้แม่ไปดูแม่ไปดูแม่ไปด่ไปดูแ่ไปนูแม่ไปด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 ูแม่ไปอู่ะ วันนี้เป็นควายเล็กเป็นลูกวายนะคะ่ะที่เราที่มันเกิดที่นี่แล้วก็เรากําลังจะป้อนนมมันตอนนี้ยังไม่หย่าน,นมค่ะต้องให้นมทุกวันผม,ผมเห็นที่หูเขามีทะเบียนค่ะใช่ต้องมีทะเบียนทุกตัวเพราะที่นี่เราทําเกี่ยวกับวัคซีนแล้วก็ทําทําเกี่ยวกับเรื่องยา<อ>เรื่องอะไรเราจะได้สะดวกขึ้นนะคะ่ะจะได้ง่ายขึ้นค่ะจอดหมดเราทําเป็นโปรแกรมทั้งหมดเลย<ผ>มไม่ว่าจะเห็นเป็นอะไรเราทำมเห็นมีช,มชื่อดาลาเยอะเหมือนกันนะในนี้ค่ะมีทุกคนนะคะมีนักการเมืองก็มีค่ะขอตรดีค่ะค่ะผมเห็นนะมี โดมค่ะชมีบอยมีมีตัวหนึ่งน่ารักครับชื่อน้ําท่วมน้นทื่อน้ําท่วมอ่ะตอนที่เกิดอะน้ําท่วมค่ะน้ําท่วมกรุงเทพอะค่ะอ๋อก็เลยมาตั้งเป็นชื่อทั้งหมดไม่มีชื่อผมใช่ป่ะอันนี้แสดงว่าดังไม่พอแต่เดี๋ยวต่อไปผมว่ามีแน่นี่ค่ะมีตัวใหญ่อะค่ะใหญ่กว่านี้อะค่ะมีค่ะมีชื่ออ๊อฟค่ะชื่ออ๊อฟค่ะอ้ นมอยู่ตรงหน้าเลยอ่ะคุณผู้ชมโอ้เห็นนมกันเต็มเ็มเลยอันนี้เราเราขั้นตอนนี้เราทํายังไงมันถึงได้เป็นนมควาย่เงี้ยครับจากที่เรารีดขึ้นมาเด็กี้เราไปดูที่รีดนมมาแล้วใช่ไหมคะแล้วก็เอาขึ้นมาข้างบนเนี่ยค่ะมาพัดเจื้อไรค่ะพัดเจอร์ไรพออยู่ที่อุณหภูมิแล้วก็70องศานะคะเราก็จะมารอเย็นรอเย็นแล้วก็ใส่ขวดเนี่ยค่ะบรรจุขวดนี้แล้วก็แพกอย่างเงี้ยค่ะขั้นตอนเยอะกว่านี้นะครับถ้าเราวันนี้ไม่หมดหรืออยากฟัง อย่าฟังแต่อว่าอย่าฟังแล้วเรามาลองชิมดีกว่าลองดูด้วนมควายมันกินแล้วมันจะดีไงนี่นมควายนี่แคลเซียมสูงโปรตีนสูงอะค่ะแล้วไหนตัวชีสอะตัวชีสคือตัวนี้ค่ะมอสซาเรลลาชีสคือตัวนี้ค่ะตัวนี้คือพระเอกในฟาร์มของเราเลยอจริงดิ่ะใช่ค่ะทำให้ดูหน่อยพี่เปิดดูได้ป่ะเปิดดูได้ค่ะเปิดเลยเปิดเลยพี่รุ่นเปิดเลย สชาติจนเป็นไงพี่รสชาติก็หอมมันอร่อยด้วยขาเลยนายยกขึ้นมาให้กล้องผมดูหน่อยครับอ๋อจะเป็นก้อนนี้เลยฮะอะไรน้ำน้ำนี่คืออะไรน้ำนี่คือน้ำเกลือที่เราแช่ตรงนี้ค่ะชีสเก็บไว้ได้นานไหมครับเก็บไว้ได้ยี่สิบวันอ่ะกินมันกินได้เลยถ้ากินได้เลยค่ะผมขออนาตลองนะฮะดูจากนะดูจากตรงเนี้ค่ะตรงนี้มันจะมันจะฉ่ำมากแล้วก็มันจะนิ่มตรงนี้ค่ะตัดตรงกลางเนี่ยค่ะอ๋อได้กินตรงนี้เหกินทั้งหมดนะค่ะแต่ว่าตรงเนี้มัน ดูลักษณะของมันเราจะดูจากเนื้อของมันนะคะเนื้อมันจะสวยแล้วก็เนียนด้วยอะค่ะตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวก็ตัดไปเรื่อยๆถ้าเราเป็นทําเป็นสลัดตรงนี้เราต้องทาให้สวยๆอะค่ะเพราะส่วนใหญ่ใครที่กินสลัดผักมันไม่รู้หรอผมลองลองนะครับอะอย่าออกอย่ดูดเลยนะฮะนี่มีผักมีอะไรสักหน่อยไหมมีเบคอน๋ยวผมเข้าครัวทำเลย มี่ะะนี่คือทั้งหมดของมูล่าฟาร์มนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้เรามาเพื่อเพื่อมารู้จักแบบว่าผลิตภัณฑ์ควายเป็นยังไงมาเห็นว่าเฮ้ยมันกินได้ไหมผมไม่ได้ได้อะไรกับเขานะแต่ว่าวันนี้มาเพื่ออะไรากว่ามูล่าฟาร์มเนี่ยมีนะอยู่ในประเทศไทยแล้วและอยู่ที่นี่เชยสาวครับอขอบคุณพี่ล้นมากครับล้นีสแฟนเนี่ยมีแล้วค่ะมีลูกยังมีแล้วค่ะอดเลยมันมีเป็นเหมือนปิดทองอยู่ในนี้เป็นทองใช่ทองอันนี้ทองคําแท้นะคะเนี่ย ของที่นี่ใช้ทองคำ สวัสดีครับเออปนงบุญปนงยังดูไม่ค่อยเยอะแยะเท่าไหร่เลยนะครับค่ะเออปนงใช่ไหมครับไม่ใช่ค่ะเป็นลูกสาวอ๋อลูกสาวอจ่ายแล้วพักที่ปิดแล้วออกที่มีปะตุ่มใช่แล้วนะครับนี่ฮะคุณผู้ชมครับร้านนี้ฮะของเด่นเลยนะฮะเริ่มต้องจากไข่ทองก่อนไข่ทองก่อนนะครับนุ่มเส้นละเอียดไม่หวานจัด เหมือนกินได้ครับคครับป้าตงครับร้านเราลูกค้าติดใจพเออพราะอะไรอ๋อเพราะของของเราเนี่ยสะอาดอร่อยแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยไอ้ไอ้ไที่ฝ่อยทองที่พันเป็นคำคอย่างเงี้ยมันเริ่มมาจากป้านงเป็นคนทำคนแรก อาแต่ของฝอยทองไม่ได้หน้าตายเนี่ยฝอยทองแต่เดิมเนี่ยอ๋อเมเป็นแพรยาวเป็นแพรเป็นแพรเป็นทําเป็นแพรพับไปพับมาแต่ป้านงเนี่ยนั่งเอ๊ะทำยังไงถึงจะทําให้มันกินได้สะดวกนะคะก็เลยผ่านใช้ทำอย่างนี้นี่นะฮะคุณผ<ช>ู้ชมเนี่ยเป็นคําอย่างนี้นะครับอันนี้คือคําของฝอยทองแต่ตรงนี้คือคําว่ารักขั้วแหววตึงละ <laughs> เวลาผมไปเที่ยวครับเวลาเดินทางเงยอะก็จะเห็นขนมร้านป้านงเนี่ยละครับไปตั้งอยู่ตามที่ต่างๆครับแต่เราก็ไม่เคยรู้เลยนะว่าเขาเป็นใครอร่อยที่ขนาดไหนอยู่ที่ไหนจนวันนี้ครับอร่อยมากครับร้านป้านงเนี่ยบางนาตาดไม่ได้จบเพียงแค่นี้นะครับนี่มานทาตัวตามสบายนะคร <S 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 <า>ับนี่นะครับยังมีขนมมงคลอ,อีกมีหลายอย่างอันนี้อะไรครับอันนี้เสน่ห์จันโอ้โหต้องกินเลยรายการเราวันจันบ่ายสามโมงยี่สิบเสน่ห์จันทร์ S <S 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 เหนียวเหนียวเองในมันเป็นอะไรครับแป้งข้าวเหนียวทําจากแป้งข้าวเหนียวอันนี้เหรอฮะอันนี้ทองเอกนี่ทองเอกค่ะอันนี้เป็นขนมมงคลสุดยอดอนี่ค่ะของมงคลข้นะาตัวอย่างเยอนะตรงทองเอกมันจะมีเป็นเหมือนปิดทองอยู่นี่เป็น,นทองใช้ทองอันนี้ทองคําแท้นะคะเนี่ยของที่เนี่ยใช้ทองคําแท้เป็นทองร้อยเปอร์เซ็นต์รู้่ะรร้อยเปอร์เซ็นต์ก็มันก็จะบางๆมันจะละลายไป ก็เปิดปิดกี่โมงเลยครับคุณมอ๋อที่นี่เปิดเจ็ดโมงเช้าเจ็ดโมงแล้วก็ปิดทุ่มหนึ่งทุ่มหนึ่งเปิดเจ็ดโมงเช้าปิดทุ่มหนึ่งทุกวันทุกวันไม่หยุดทีนี้ของพวกนี้มันเก็บไม่ได้นานไหมครับของเราเก็บไม่ได้นานเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเป็นของที่ไม่มีกะทิเนี่ยเราใส่ตู้เย็นได้ที่มีกะทิอย่างเช่นเม็ดขนุนเนี่ยไม่ควรจะเก็บนานจะทําวันต่อวัน วันหนึ่งกําลังผลิตเราขนาดไหนครับพวกขายทุกวันอย่างเงี้ยครับประมาณ20 30คน30คนน้าทุกวันคิดดูอุ้ยิดปันปอมหลุดคิดดูดีปริมาณในขนาดไหนคุณผู้ชมครับอะ <c oughs> ผมมาแนะนําครับ,บร้านเนี้ยอร่อยมากขนมบ้านป้านงนะครับแนะนําครับเป็นปล่อยทองพวกตระกูลทองท,องทั้งหมดเนี่ย<ด>แล้วก็ขนมชั้นอะเป็นเบสเลยคุณผู้ชมรสไหนก็ได้ซีไหนก็ได้แนะนําวันนี้ขอบคุณป้าตุ่มเป็นอย่างมากครับ คุณผู้ชมครับวันนี้ไฮไลท์ไทยแลนด์ของเราผมมีความสุขมากผมอยู่ในพื้นที่ที่ใกล้กรุงเทพมากผมไม่เคยได้มาเที่ยวในระยะใกล้ๆนี้นะฮะเพราะนี่ผมทําให้ดูว่าการใช้ชีวิตวันเสาร์และว,วันอาทิตย์คุณจะทําอะไรไปที่ไหนบ้างเที <ives S 1> ่ยวครบแล้วก็มีของฝากมีของกินอร่อยๆอนี่แหละครับไฮไลท์ไทยแลนด์ครับว่างๆมาครับตามเส้นทางเราได้เลยครับพบกันใหม่ครับทุกวันจันทร์นะฮะเวลา15บนาฬิกา20นาทีทางททบร5แห่งนี้วันนี้ผมออกริติและแฟนใหม่ นี่ล้าไปก่อนสวัสดีครับไปที่รกเราไปเข้าประตูวิวาง